Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับมาพบกับผมก๊อฟ OMC Oh My God เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับสีเขียวนะครับ สีเขียว Shambhala ป่าขนาดใหญ่นะครับเป็นหนึ่งเดียวของโลก Eveden นะครับ ในป่าแห่งนี้นะครับก็จะมีสัตว์มากมายหลายชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า ไม่ว่าจะเป็นเสือนะครับ หรือว่านกนานาชนิดนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะสัตว์ในโลกมนุษย์นะยังมีสัตว์หิมพานต์แล้วก็ยังจะมีเกี่ยวกับต้นไม้ และที่ยังขาดไม่ได้เลย ในป่าแห่งนี้เขาเป็นป่าที่รักสงบ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาทำให้เขาโมโหนะ เขาจะมีพวก guardian หรือเรียกง่าย ๆ ว่าคือเหมือนกับเป็นผู้พิทักษ์ของป่าเนี่ยคอยออกมาสู้แทนอ่าน่าสนใจกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ คนไหนอยากเล่นสีเขียวนะ ไปรับชมกันเลยครับ มาที่ใบแรกกันบ้างนะครับ ใบแรกเป็นหมูป่าน้อยน่ารักนะครับ น่ารักหรือเปล่าเนี่ยอ่าเรามาดูกันนะครับว่านาโนของเขาก็คือหนึ่งนาโนครับในการไล่ลงมานั่นเองนะเอฟเฟกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้นะครับอยู่ในช่องป่านะอ่าการ์ดใบนี้จะได้รับตีทุกทิศทาง โอ้โห ตีทุกทิศทางเลยนะ แต่ถ้าเกิดเขาลงมานอกช่องป่าเขาจะตีได้ทิศทางเดียวก็คือทิศล่างนะครับอ่าเรามาดูพลังโจมตีกันบ้างครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามพัน นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ หกพัน โอ้ยหมูป่าเขาต้องอยู่ในป่าเนอะถ้าอยู่ในป่าปุ๊บจะตีได้เยอะขึ้นนั่นเองอ่ะเราไปชมใบต่อไปกันบ้างครับ ว่าเป็นใบไหนกันไปชมกันเลย ใบถัดมานะครับใบนี้เป็นเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักอีกแล้ว โอ้โห ค่าไล่ลงมาก็คือหนึ่งนาโนนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อลงถ้าการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามรบในช่องป่านำ follower หนึ่งใบในมือเราที่มีนาโนหนึ่งหรือน้อยกว่าเข้าสู่สนามรบอ่าเพิ่มเพื่อนเข้ามาฟรีๆเลยนะเนี่ยถ้าเกิดกระต่ายอยู่ในป่าก็จะมีเพื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวที่มีนาโนหนึ่งหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เรามาดูพลังโจมตีกันบ้างนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สองพัน นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ หกพัน นะครับ ทิศตีก็คือทางด้านซ้ายแล้วก็ทางมุมล่างซ้ายนั่นเองนะ กระต่ายน้อยเรียกพวก เอ๊ะในกระต่ายนี้ในใบนี้นะ ก็มีนกอีกตัวหนึ่งนะที่อยู่ด้านบนนี่ใช่การะเวกหรือเปล่าเอ่ยน่ารักใช่ไหมล่ะอ่ะเราไปชมใบต่อไปกันดีกว่าครับว่าจะเป็นเจ้าการะเวกหรือเปล่า ใบต่อมานะครับใบนี้ไม่ใช่น้องการะเวกนะแต่ว่าเป็น SUPARNA Soldier นะเป็นทหารนั่นเอง ใบนี้มีค่าไล่นะครับในการลงก็คือหนึ่งนาโนนะ ความสามารถของการ์ดใบนี้เป็นความสามารถพิเศษของสังกัด Shambhala นะก็คือ Reinforce ก็คือถ้าแชมเปี้ยนหรือ follower ของฝ่ายเราพ่ายแพ้ สามารถนำการ์ดใบนี้ลงจากมือนะครับ ลงสู่สนามรบในช่องเดียวกันกับการ์ดที่พ่ายแพ้ไปนั่นเอง โอ้โห ก็คือถ้าเพื่อนตายใบนี้สามารถลงไปแทนเพื่อนนั่นเองหูยพลังโจมตีอยู่ที่ สามพัน นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ ห้าพัน ทิศตีก็คือทิศด้านล่างแล้วก็ด้านมุมซ้ายล่างนั่นเองนะ โอ้ Shambhala สังกัดนี้ถ้าเพื่อนตายจะเรียกพวกมานะ ไม่มีการเสียบอร์ดเลยแหละ บอร์ดอยู่เท่าไหนเท่านั้นเลยนะโอเค เราไปชมใบถัดไปเลยครับ มาที่ใบถัดมานะครับ ใบนี้เป็น SUPARNA Infantry นะ ค่าร่ายอยู่ที่ หนึ่ง นาโนนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อลงนะ จนถึงเริ่ม turn ถัดไปของฝ่ายเรา ป้องกันความเสียหายจากการโจมตีทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับการ์ดนี้ โอ้ย turn นี้ลงมา ไม่สามารถได้รับการโจมตีจากการ์ดใบอื่นนะ โอ้โหถือว่าเก่งนะครับ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้อยู่ที่ สามพัน นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ สี่พัน ถึงแม้ว่าพลังจะน้อยแต่ว่า turn นี้เราไม่ตายนั่นเอง ทิศตีของเขานะครับอยู่ที่ด้านขวานะ แล้วก็ด้านมุมล่างซ้ายอีกแล้ว สังกัดนี้SUPARNA ตีมุมด้านซ้ายล่างนั่นเอง ใบนี้ค่อนข้างเท่นะครับ เป็นนกคล้ายๆพญาครุฑนะ หรือว่าพวกนี้คือพวกพญาครุฑเหรอเนี่ย ไปชมใบถัดไปกันดีกว่าครับ อยากรู้แล้วว่าจะเป็นใบไหนกันไปชมกันเลยครับ มาชมใบถัดมากันบ้างนะครับ ใบนี้เป็นSUPARNAนักธนูนะ ค่าร่ายในการลงนะครับก็คือ สอง นาโนนะครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่องป่านะครับ จะได้รับความสามารถยิงไกลนะอ่าทิศตีของการ์ดใบนี้นะครับก็คือทิศทางด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนั่นเอง พลังโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับคือ สี่พัน นะครับ พลังป้องกันคือ แปดพัน อ่าการ์ดของSUPARNAหรือว่าการ์ดของสังกัด Shambhala นะ ส่วนใหญ่จะใช้เล่นกับป่านะ ถ้าอยู่ในป่าจะได้รับความสามารถนั้น อยู่ในป่าจะได้รับความสามารถนี้ โอเคครับ ไปดูใบถัดไปกันบ้างครับ ว่าใบถัดไปจะใช้ความสามารถไหนที่เล่นกับป่ากันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ใบต่อมานะครับ ใบนี้นะก็คือSUPARNA Air Force ใบนี้นะครับ ค่าร่ายในการลงก็คือ สอง นาโนนะครับ แล้วก็มีความสามารถก็คือ Reinforce Reinforce ก็คือถ้ามีพวกเรานะไม่ว่าจะเป็น follower หรือแชมเปี้ยนพ่ายแพ้ใน turn นั้นนะ ใบนี้นะสามารถกระโดดลงไปแทนที่ใบที่พ่ายแพ้เลย แล้วก็มีพลังโจมตีที่ สี่พัน นะครับ พลังป้องกันคือ เจ็ดพัน นะ ทิศตีก็คือด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็ทิศด้านซ้ายแล้วก็ทิศด้านล่างนั่นเอง ใบนี้รูปร่างที่ออกมาค่อนข้างเท่เลยนะ มีนกกระเวกอีกแล้วใช่ไหมทางด้านเนี้ยบนซ้ายเนี่ย เราไปชมใบถัดไปกันดีกว่านะครับ ว่าใบถัดไปจะเป็นการ์ดใบไหนกันไปชมกันเลยครับ ใบต่อมาครับใบนี้นะมีรูปร่างคล้ายม้านะครับเขาชื่อว่าเฟเทอร์แมนนะ เป็นม้ายูนิคอร์นหรือเปล่าที่มี สี่ ตานะครับ ค่าร่ายในการลงก็คือ สอง นาโนนะครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้นะครับลงมาใน turn นี้แชมเปี้ยนหรือ follower ของฝ่ายเราทุกใบที่อยู่ในช่องป่าได้รับพลังโจมตีบวก สองพัน โอ้โห buff ให้เพื่อนอีกแล้วใบนี้นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ สามพัน นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ แปดพัน เรามาดูทิศตีกันครับ ทิศตีก็คือด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็คือด้านบนขวานั่นเอง โอ้โห ใบนี้ลงมาแล้วยัง buff ให้เพื่อนอีกแล้วก็ยังมีทิศตีที่ค่อนข้างจะหาตัวตีง่ายนะโอเคครับไปชมใบถัดไปกันดีกว่าครับว่าจะมีใบไหนเป็นสัตว์แบบไหนอยู่ในป่า Shambhala นี้นะเราไปชมกันเลยครับใบต่อมานะครับก็คือสิงโตนั่นเองโอ้โหค่าร่ายอยู่ที่สองนาโนนะครับความสามารถไม่มีนะครับแต่มีพลังโจมตีที่ ห้าพัน และพลังป้องกันตั้ง เก้าพัน แน่ แล้วก็มีทิศตีนะครับคือทิศมุมบนซ้ายนะครับมุมล่างซ้ายนะแล้วก็ทิศด้านล่างนะใบนี้ไม่มีความสามารถแต่มีพลังโจมตีที่เยอะแล้วก็มีพลังป้องกันที่เยอะอยู่นะใบนี้สามารถช่วยลงมาลุมตีได้นั่นเองโอ้โหไปดูใบถัดไปกันดีกว่าครับว่าเป็นใบไหนกันไปชมกันเลยใบถัดมาครับใบนี้นะมีค่าร่ายอยู่ที่สามนาโนนะครับใบนี้มีความสามารถบอกว่าเมื่อลงจนถึง turn ถัดไปของฝ่ายเราป้องกันความเสียหายจากการโจมตีทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับการ์ดใบนี้โอ้เหมือนกับตัวค่าร่ายสองเลยนะแต่ตัวนี้มีพลังโจมตี ห้าพัน และพลังป้องกัน หมื่น นะครับและทิศตีก็คือทิศมุมล่างซ้ายและมุมล่างขวาแล้วก็ทิศด้านบนนั่นเองต้องบอกเลยนะครับว่า Shambhala นะทำ combo ได้ค่อนข้างง่ายเลยเพื่อนไม่ตายและเราก็ไม่ตายใน turn นี้สามารถที่เราจะคิด combo ที่จะทำลายผู้ต่อสู้ใน turn ถัดไปได้เลยนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยไหมล่ะครับ Shambhala อ่ะไปดูใบถัดไปกันดีกว่าครับว่าเป็นใบไหนไปชมกันเลยครับใบต่อมาครับใบนี้ชื่อว่า SUPARNA Maiden นะมีค่าร่ายอยู่ที่สามนาโนแล้วความสามารถของการ์ดใบนี้บอกว่าการ์ดประเภทเอเวียนใบอื่นของเราทุกใบในสนามได้รับพลังบวก หนึ่งพัน พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน นั่นเองแล้วก็มีพลังโจมตีปกตินะของการ์ดใบนี้ก็คืออยู่ที่ สามพัน นะครับพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ทิศตีอยู่ที่ทิศมุมบนซ้ายมุมบนขวาแล้วก็มุมล่างซ้ายแล้วก็ทิศด้านล่างนั่นเองนะต้องบอกว่าเป็น SUPARNA ที่น่ารักมากเลยใบนี้ต่อมานะครับเราไปชมการ์ดเทคกันบ้างว่าเทคของ Shambhala มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับการ์ดใบต่อมานะครับใบนี้เป็นการ์ดเทคที่มีค่าร่ายหนึ่งนาโนนะการ์ดเทคใบนี้บอกว่าถ้าในช่องป่ามีแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเราสองใบหรือมากกว่าให้เราจั่วการ์ดสามใบ ใบนี้เราสามารถที่จะจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมาและถ้าเกิดมีเพื่อนตายเราใบไหนที่มี reinforce เราสามารถลงแทนได้โอ้โหก็คือเพิ่มเพื่อนมาเพื่อที่จะกันเพื่อนตายนั่นเองโอ้สุดยอดไปเลยไหมล่ะเราไปชมใบ unique ของ Shambhala กันบ้างครับว่าเป็นใบไหนและน่ารักแค่ไหนไปชมกันเลยครับใบต่อมานะครับเป็น unique กันบ้างนะใบนี้มีค่าร่ายที่สองนาโนนะครับใบนี้มีความสามารถบอกว่าเมื่อลงนำ follower หนึ่งใบในมือเราที่มีค่าร่ายนาโนสองหรือน้อยกว่าเข้าสู่สนามรบเมื่อการ์ดแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเราพ่ายแพ้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โหใบนี้มีความสามารถที่เก่งเหมือนกันนะครับเวลาลงมาสามารถเพิ่มเพื่อนหนึ่งใบนั่นเองแล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ สี่พัน พลังป้องกันอยู่ที่ แปดพัน นะครับใบนี้มีทิศตีอยู่ที่ทิศด้านบนและด้านซ้ายนะ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับยังมีทิศตีด้านมุมล่างขวาด้วยนะใบนี้ถือว่าเป็น unique ที่ค่อนข้างโหดใบหนึ่งเลยล่ะและแล้วใบต่อไปนะครับเป็นใบที่เพื่อนๆรอคอยกันแล้วแหละใบแชมเปี้ยนของ Shambhala นะเราไปชมกันดีกว่าครับว่าใบแชมเปี้ยนเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนและเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับเป็นไงกันบ้างครับใบนี้ก็คือ ARAVIND โอ้โหเท่ไหมล่ะครับนี่คือแชมเปี้ยนของสีเขียวแชมเปี้ยนของสังกัด Shambhala นั่นเองค่าไล่ในการลงก็คือ สี่ นาโนนะครับและมี speed สาม สามารถเดินได้สามทีขยับได้สามรอบนั่นเองความสามารถของการ์ดใบนี้บอกว่า Swift ก็คือเล่นใน main phase ของคู่แข่งนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการลงของการ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามนำการ์ดแชมเปี้ยนหรือ follower เข้าสู่สนามรบในระยะหนึ่งช่องของการ์ด follower ของฝ่ายเราจ่ายค่า cost นะครับในการลงของการ์ดใบนี้ก็คือ สี่ นาโนเพื่อที่จะนำการ์ดใบนี้ครับลงเข้าสู่สนามรบนั่นเองเป็นไงล่ะครับการ์ดใบนี้เท่ใช่ไหมล่ะโหหน้าก็งามมือถือบัวมีปีกอีกด้วยแต่ว่าด้านนี้ไม่ใช่ด้านจริงของเขาแล้วเพราะเขาจะลงในสนามในด้านที่เท่กว่าไปชมกันดีกว่าครับว่าเท่ขนาดไหนไปชมกันเลย และนี่นะครับก็คืออีกด้านหนึ่งของ ARAVIND นะครับที่เวลา ARAVIND ลงมาจะเป็นด้านนี้นะโอ้โหเป็นยังไงครับเงาค่อนข้างเท่เลยใช่ไหมแต่เดี๋ยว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 ความสามารถก็ไม่ใช่ความสามารถนี้นะความสามารถเป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะผมได้รับรูปมาจาก Official ของ Eveden Next Level Card Game นะเราไปชมกันดีกว่าครับว่า ARAVIND ร่างจริงเป็นยังไงจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือร่างจริงและความสามารถจริงของ ARAVIND นั่นเองโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับเท่กันใช่ไหม นี่ครับคือร่างจริงนะค่าไล่ในการลงก็คือสี่นาโนนะครับมี speed ก็คือสามนะความสามารถของการนี้บอกว่าการนี้ได้รับความสามารถอีกหนึ่ง speed ก็คือเมื่อมาพลิกเป็นด้านนี้นะครับความสามารถจะไม่ใช่สามแล้วจะเป็นสี่นั่นเองแล้วก็บอกว่าเมื่อลงนะครับเลือก follower ของฝ่ายเราหนึ่งใบนะใน turn นี้ป้องกันความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน turn นี้แล้วก็ยังไม่หมดนะครับเมื่อเข้า Infield Phase นะครับเราถ้าเรามี follower ฝ่ายเราพ่ายแพ้ใน turn ที่แล้วนะการ์ดใบนี้นะครับจะได้รับพลังโจมตีบวกอีก สองพัน การ์ดใบนี้มีพลังโจมตีอยู่แล้วก็คือ ห้าพัน นะครับแล้วก็มีพลังป้องกันคือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็มีทิศตีก็คือทิศด้านซ้ายด้านขวาด้านมุมล่างซ้ายและก็มุมล่างขวานั่นเองเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ARAVIND ร่างจริงเท่ใช่ไหมลงมาป้องกันไม่ให้เพื่อนตายในหนึ่ง turn โอ้โหสุดยอดไหมล่ะครับ ใบนี้ถือว่าเป็นใบไม้ตายได้อีกใบหนึ่งเลยนะลงมาตีก็แรงนะแถมพลังป้องกันก็ยังเยอะอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ สีเขียว Shambhala และ ARAVIND เท่ไหมล่ะครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าสีเขียวเป็นสังกัดที่เล่นง่าย แล้วก็มีความสามารถที่ไม่ยากนะ ไม่ซับซ้อน ความสามารถเดี่ยวๆ และความสามารถเนี้ยก็เก่งด้วยแหละ เป็นความสามารถที่ถ้าเพื่อนตายสามารถลงแทนเพื่อนได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าสามารถที่จะป้องกันใบอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ใครมองหาสังกัดที่เล่นง่าย เข้าใจง่าย ผมว่าคุณต้องลองเล่นดูครับ สังกัดนี้แหละครับ Shambhala นะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ โอ เอ็ม ซี ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ตรงไหนติดขัดผิดพลาดก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และสีหน้านะจะเป็นสีไหน ระหว่างสีฟ้ากับสีขาว เพื่อนๆลองโหวตกันดูครับว่าอยากให้ผมทำสีไหนก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้เพจ OMC Oh My God ด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแน่นอน และผมจะทำคลิป Eveden ออกมาทุกสัปดาห์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอนเลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ